สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้พามาดูห้องเช่านะคะ แต่ก่อนช่างทุยอยู่นะคะ แต่ตอนนี้ออกย้ายออกไปนาแล้วก็เลยมาทำสะอาด ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่หรอกนะคะ พา เอฟ ซี มาเที่ยวบรรยากาศ บรรยากาศ ตอนเช้า นี่เป็นบรรยากาศทุ่งนานะคะ เอฟ ซี ทุ่งนาโลกขนาด เห็นไหมคะบรรยากาศตอนเช้านะคะ ยังไม่ได้ทำสะอาด พามาดูหลังบ้านนะคะ ช่างทุยย้ายออกไปแล้ว สวนรกรกพี่น้อง หญ้าขึ้นเร็วมากเลย บรรยากาศทุ่งนา ย่าหน่อยมาทำสะอาดหลังบ้านนี่ ยังไม่เสร็จดี ก็จะประมาณนี้นะคะ เมื่อวานนี้มาปัดมากวาดออก วันนี้ก็จะมาทำต่อ บรรยากาศแถวหลังบ้าน ก็จะประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี แต่ก่อนนี้เขาเช่าเต็ม แต่เดี๋ยวนี้เศรษฐกิจไม่ดีเขาออกไปหมด ก็พอดีว่าง ให้ช่างทุยมาอยู่ทำงาน ทำบ้านให้ก็เลยมานอน ย้ายไปทุ่งนาแล้วเดี๋ยวนี้ ก็เลยมาปัดมากวาดออก เผื่อว่าจะได้มีคนอื่นมาเช่าอีกนะคะ เอฟ ซี ปัดกวาดออกให้สะอาดสะอ้านก่อน ก็จะประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี ก็ไม่ไกลจากบ้านเจ้าของนะคะ บ้านเจ้าของอยู่ข้างบนนู่น บ้านเจ้าของอยู่ข้างบน ฝั่งทางนี้เป็นบ้านเช่า มาปัดกวาดยังไม่สะอาดดี ตั้งปีหนึ่งนะคะ เอฟ ซี เท่ากับปีหนึ่งพรรษาหนึ่ง ไม่ได้ปัดได้กวาด เพิ่งมากวาดเมื่อวานนี้ ค่อยดูดีขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวจะพาไปดูชมสวนนะคะชมสวนย่าหน่อย ที่ย้ายมาใหม่แล้วกำลังเอาต้นไม้มารวมกันนะคะ ค่ะต้นไม้ ต้นไม้ตั้งแต่ก่อนอยู่บ้านคุณหนิงก็เอามารวมกันนะคะ เอามารวมกันมันจะได้ใกล้น้ำจะได้หดง่าย จะได้รดสวนง่าย ต้นไม้กำลังสดชื่นนะคะ พามาดู กำลังชำใหม่ นี่เป็นต้นปาล์มหางกระรอกนะคะนี่ชำใหม่ นี่ที่มัน เป็นตอตออยู่นี่คือไอ้ ไอ้นั่นหอยหอยทากกินนะคะ หอยทากกินแล้วเอามาชำใหม่นี่ เริ่มเริ่มถูกน้ำ เริ่มดูสวยงาม เริ่มสดชื่น นี่ก็คือสวนผักนะคะ ตั้งแต่เริ่มทำบ้านแล้วได้ ไม่ถึงเดือนนะคะก็เริ่ม ปลูกผักปลูกผักกินเอง เห็นไหมคะ เอฟ ซี ผักก็เริ่มขึ้นนะคะ นี่ดอกไม้ ต้นไม้มงคลที่เขาฮิตกันตอนนั้นนะย่าหน่อยสะสมไว้ เอามาปลูก เพิ่งได้ น้ำได้เนื้อยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย ก็เริ่มทำสวนทำสวนครัวหลังบ้าน มีต้นนั้นต้นนี้นะคะ นี่ต้นขนุนนะคะนี่ ต้นขนุน ต้นขนุน ต้นขนุนไอ้ฝ้ายที่เขาซุปกันซุปอร่อยอร่อยนะคะ เอฟ ซี แต่ย่าหน่อยก็ไม่ค่อยได้กินหรอก กำลังเกิดลูกเยอะ อยู่ข้างบนนี่ก็เยอะนะคะ เริ่มเกิดลูกเกิดอะไรกัน เยอะแยะ ต้นไม้ก็เริ่มมีนะคะ ค่อยจัดไปเนาะ ค่อยจัดไปทำไป อาจจะได้สวยไม่ทันใจเท่าไหร่ เพราะว่าก็ต้องค่อยทำไป เพราะว่าทำเอง ไม่ได้จ้าง ไม่อยากเสียเงินเนาะ เสียดายเงิน เงินมันหายากเนาะ เอฟ ซี ค่อยปลูกค่อยจัดไป ต้นไม้ใบหญ้า ต้นย่านาง ย่าหน่อยปลูกไว้นะคะ กำลังจะเกิดยอดขึ้นใหม่ ช่วงหน้าฝนกินเยอะ นี่ต้นอะโวคาโดนะคะ นี่แต่ยังไม่เกิดลูก ได้สองต้นแต่ยังไม่เกิดลูก ต้นอะโวคาโด วันนี้พามาเที่ยวสวนนะคะ ซูก้า ซูก้า ทักทาย เอฟ ซี หน่อย ทักทาย เอฟ ซี หน่อย ซูก้า น่ารักนะคะ ย่าหน่อยไปไหนนี่ก็ไปตามไป นอนเฝ้าอยู่หน้าห้องนี่แหละ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปหาเมเดเลย มาเฝ้าอยู่กับบ้านย่านี่ เพราะว่าเขามาเอาอาหารมาให้อยู่ที่บ้านย่าหน่อย ก็จะมาติดย่าหน่อยนี่แหละ ไปไหนก็ไปด้วย ปากแปร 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 มานี่ มานี่ มาปากแปร มานี่ มานี่ มา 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 ปากแปร ปากแปร มานี่ มานี่ มา ทักทาย เอฟ ซี หน่อย ปากแปร ซูต้า รักกัน รักกันนะ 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 ปากแปรน่ารักนะ กลางคืนนี่นอนหน้าห้องเฝ้าห้อง ย่าหน่อย ไม่ไปไหนเลย ไป ไปเดิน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  ชมสวนดอกไม้ต้นไม้แต่เช้านะคะ วันนี้ ย่าหน่อยก็สู้งานมาตั้งแต่มีดีมาอยู่บ้านนี่ ทำโน่นทำนี่ไม่ได้พักสักวัน เพิ่งจะได้พัก จะได้เริ่มถ่ายเอ่อคลิปให้ เอฟ ซี ดูนะคะ คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ